อืมอืม
ครับ ก็ ให้มาถึงช่วงขอบคุณแล้วกัน
ครับผม
ก็ ใครอยากขอบคุณก่อนก็เชิญนะครับ
อ่าอ่าอ่านก็ได้ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมที่เข้ามาร่วมงานเป็นส่วนหนึ่งของเวทีนี้นะครับ แล้วก็อยากขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ แล้วก็ เอ่อครอบครัวอันพี่น้องอันแล้วก็พี่แฟนคลับทุกคนนะครับผมที่ทำให้อันได้มีวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
มาเราหยุดเศร้ากันได้แล้วดูอย่างผมว่า
ยังไง
มัน ผมเห็นไหมผม
ว่าว่าอีสานก็ได้
ว่าวอีสานไปเลย
ไม่ผมอะโอเคอยู่ไงแต่ว่าแบบตอนนี้ผมยังทำมันเก่งไงเข้าใจปะ อ่ะ
เมื่อวานเห็น
โอ้เมื่อวานหนักกับตันหนักมาก
เมื่อวานอะไรไม่มี
ไปล้อคนอื่น
มีมีไม่มีก็ผมอยากขอบคุณ พี่ๆทุกคนเลยนะครับพี่ถา พี่ออฟพี่อู ทุกคนเลยแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยครับถ้า ถ้าผมไม่ได้ทุกคน ถ้าถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีผม วันวันนี้ครับ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้พูดพูดไม่เป็นคำเลยก็วันนี้ขอพูดหน่อย
น่ารักน่ารักน่ารัก
เนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็คือถึงตาของเราแล้วสินะ
ไป
ใช่ไหมถ้าตามสคริปต์ก็เป็นของเรา
ใช่แล้ว
วันนี้มาแบบเข้มแข็งครับ
เอาหน่อยเว้ย
อ๋อมาแบบเข้มแข็ง
ก็อยากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับ แล้วก็ ขอบคุณครอบครัวผมที่คอยดูแล support ผมทุกอย่าง แล้วก็พี่แฟนคลับทุกคนที่มาอยู่ที่นี่มันคือความทรงจำดีๆของพวกเราทั้งเก้าคน ถึงจะเป็นแค่สองวันแต่มันเป็นความทรงจำไปทั้งชีวิตมัน
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยผมไม่ได้ร้องแป๊บนึง โอเคขอบคุณความทรงจำดีๆที่มีให้กันนะครับ ขอบคุณครับ
รีบรีบรีบ
เอ่อผมแล้วกันครับ ครับ ก็
โอ้โห
ก็
เสียภาพลักษณ์นักร้องหมดเถอะ
เออก็แอมมา ก็อยากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ ครอบครัวแล้วก็ทุกๆคนแฟนคลับทุกๆคน แล้วก็ทุกคนที่คอย support เราแล้วก็ให้โอกาสเรามาเสมอครับ คือ พอขึ้นมาเวที อยากขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสเราเก้าคน แล้วก็ มันเหมือนเห็นภาพตัวเองตอนที่เราแข่งแรกๆเราแค่สี่คน ก็ผมแค่อยากบอกว่าผมรู้สึกดีใจมากแล้วก็ภูมิใจแทนทุกๆคนเก้าคนแล้วก็ทุกๆคนที่ชื่นชอบในผลงานของเราครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทาง นี้บอย จี เอ็ม ที วี ครับที่ให้โอกาสเด็กอย่างพวกเราได้โชว์ความสามารถที่บอกไปครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาส ขอบคุณพี่ออฟเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับเรื่องนี้ครับ พี่อู๋ที่ เรา โทรคุยกันตลอดเราลำบาก ตอนถ่ายเราคุยกันตลอดว่าเราจะเดินทางกันไปยังไงเรื่องมันจะเป็นยังไง มันก็มีบ้างที่ ก็มีบ้างที่มันมีอุปสรรคครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็ผ่านกันมา ขอบคุณที่ผ่านมาด้วยกันครับ
รักเหมือนกันครับพี่อู๋
ครับ
พี่อู๋อยู่ไหนอ่ะ พี่อู๋ ขอเสียงปรบมือพี่อู๋หน่อยครับ
โอ้ยขอขอเสียงตบมือให้พี่อู๋หน่อยครับ โอ้พรพรหมนิยมศิลป์
ขอบคุณทุกคนรอบตัว ขอบคุณณนนท์เพื่อนที่แบบ มาดูกูสองรอบเลย
เปมุกมาครบเลย ผมเป็นเพื่อนกันจริงๆเพื่อนรักจริงๆนะ
วันวันนี้ครอบครัวผมมาดูด้วยครับ อยากบอกแม่กับป้าครับว่า ถึงต่อให้มาไม่ได้เป็นนักกีฬา
อุ้ย
แต่มาก็จะพยายามทำสิ่งอื่นให้ป้าแม่ภูมิใจให้ได้ครับ
กู
ได้ที่สามของโลกนะมึง
มาเก่งแล้วลูกเอ้ย เจมส์กดอยู่
โอ้ยกูแล้ว
กูเนี่ยแหละ
สุดท้ายขอบคุณทุกคนครับ ที่แบบเอาจริงพวกเราก็คนธรรมดาเหมือนกันนะ ขอบคุณที่ชื่นชอบพวกเรา
มาวันนี้วันนี้เยอะมาก
มึงไม่กอดเขาหรอกเดี๋ยวตามมึง
ครับ มาสู้ๆครับ
อย่าเพิ่ง
โอ้ย
จบเลย โอ้โห
ไม่อยากให้เข้าไม่อยากให้เข้าไม่ต้องเข้าแล้ว
ติวเฉยเลย
โอ้โหดูดิอายุต่างกันเท่าไหร่ผมก็มาโอ้โหเลย
โอ้ย มามา จบเลยโอ้
ไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้วมา
ไม่ต้องกลัวจับ
งั้นให้มึงพูดต่อ
อยู่ดีอ่ะ ใช่ ใช่ ครับก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้ใหญ่นะครับทุกคนที่ให้โอกาสพวกเราทั้งหมดนะครับขอบคุณ ครอบครัวนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เราร่วมเดินทางกันมาขอบคุณ ทีมงานทุกคนครับที่ที่ที่ทำให้โชว์นี้หรือว่า หรือว่า ซีรีส์เรื่องนี้มันมันมัน มันเกิดขึ้นได้นะครับก็ ขอบคุณมากๆจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ที่ อยู่ด้วยกันมาเนิ่นนานนะครับขอบคุณ มากๆเลยครับขอบคุณครับ
ร้องแล้ว สตางค์เบรกอะไร
เออ
อึบหน่อยอึบหน่อย ยิ้มสิยิ้มสิยิ้มสิ ไม่เอาไม่เอา ครับผมก็ ผม ครับผมผมขอขอบคุณผู้ใหญ่ทาง จี เอ็ม ที วี ทุกคนครับผมพี่หาพี่ออฟแล้วก็พี่อู๋นะครับที่ เห็นความสามารถของพวกเราทุกคนนะครับที่ให้โอกาส ที่จะมาอยู่ตรงนี้ คนที่เห็นความสามารถของพวกเราแล้วว่าพวกเราก็สามารถทำได้เหมือนกัน แล้วผมก็ ขอบคุณครอบครัวครับขอบคุณแม่ขอบคุณเจ๊เตยนะครับขอบคุณ ทุกคนที่มีส่วนร่วมกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับขอบคุณทีมงานทุกคนจริงๆครับที่ทำให้เกิดซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ คอนเสิร์ตในวันนี้ได้นะครับผม แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทาง live streaming หรือว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับก็ขอบคุณที่ support แล้วก็ เห็นค่าในสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำก็ผมขอบคุณมากๆครับ
ครับผมก็ เราเล่นเราเล่น
อย่าร้องนะ
ไม่ใช่คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะ เกิดขึ้นแล้วจะไม่ดีอย่างนี้เลยถ้าไม่ขาดขาดขาดที่โอ๊ย ไม่ขาดโอ้ เนี่ย ใจเย็นๆโฟร์โอเค อ่าคอนเสิร์ตนี้จะไม่ เกิดขึ้นได้เลยนะครับแล้วก็จะไม่ดีแบบนี้ไม่ไม่มีคนมาเยอะแบบนี้ไม่ อะไรวะโอ๊ย
ใจเย็น
มาแล้ว โอเคขอเสียงก็คืออยากอยากขอบคุณพี่ backstage ก่อนครับใช่ที่ทำให้
อ่ะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้เกิดขึ้นขอเสียงปรบมือให้พี่พี่
อ่ะ
backstage หน่อยครับ เย้ ดีใจแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับที่ให้โอกาสครับขอบคุณพี่ถามมากเลยครับ ขอบคุณที่ อ่า โอ้โห <coughs> เลือกโฟร์ในวันนั้นนะครับที่ไปประกวดนะครับใช่ ทำให้โฟร์มายืนตรงนี้นะครับ ถ้าพี่ถามไม่ พี่ถามไม่เลือกโฟร์โฟร์ก็ไม่พี่รู้เหมือนพูดอะไรแล้วอะ ขอบคุณพี่ถามมากครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นใน จี เอ็ม ที วี หรือว่าผู้ใหญ่ที่คอยแนะนำคอยสั่งสอนคอย ชี้นำแนวทางอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณมากครับแล้วก็ วันนี้ไม่รู้แม่มาดูหรือเปล่า แล้วก็พ่อมาดูหรือเปล่าครอบครัวผมมาดูหรือเปล่า
เอ้าดึงกลับมาเฉยเลย
แต่ว่าผม ขอบคุณมากครับสำหรับทุกอย่าง ผมผมไม่ค่อยพูดอะไรแบบนี้แต่ว่า ผม ผมผมรักป๊าผมรักป๊ารักแม่รักผมฟอน ใช่รักจริงๆครับ
อ๋อพ่ออยู่โน่น
ผมดีใจที่ผมทำความฝันของผมเป็นจริงแล้วครับ ใช่ ก็อย่าอย่าเพิ่งเบื่อนะขอโทษขอโทษขอโทษ
เออมีโอมอยู่ในตัว
ครับผมแล้วก็ อาจจะขอบคุณทุกคนไม่หมดนะครับขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผมมายืนตรงนี้ครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยคือทุกคนที่นั่งอยู่นั่งดูอยู่ตอนนี้ครับขอบคุณที่ คอย support คอย ให้กำลังใจในทุกเรื่องครับ ขอบคุณที่ ทำความฝันของเด็ก ธรรมดาคนหนึ่งให้เป็นจริงครับขอบคุณมากครับ
ปรากฏเว้ย
ดูสิจบที่ผมแล้วใช่ไหม โอเค อะไรนะครับ
อย่าสร้างตำนาน
อย่าสร้างตำนาน ไม่มีแล้วแหละเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณครับทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับที่ให้โอกาส ผมพวกผมได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับแฟนผมเป็นประธานนักเรียนตอนนั้นที่ ได้เรียกรับไปแคสเนี่ย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาเห็นภาพนี้ ตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ครับ ภาพนี้เป็น หนึ่งในความฝันของผมที่ผมอยากเห็นมัน ตั้งแต่เด็กแล้ว ซึ่ง วันนี้ผมก็เห็นเห็นแล้วก็ต้องขอบคุณ ทางพี่อูครับที่เชื่อใจผมในวันนั้นนะครับพี่ออฟที่คอยให้กำลังใจตลอดนะครับ แล้วก็ ต้องขอบคุณคน โอ้จะดีอยู่แล้ว
ไม่เป็นไร
ต้องขอบคุณครอบครัวครับใช่ขอบคุณครอบครัวครับวันนี้ พ่อแม่น่าจะมาดูกันนะครับก็ ขอบคุณมากครับที่ support มาตลอดอยู่ข้างๆกันมาตลอด คอยเลี้ยงดูตั้งแต่เด็ก แล้วก็ คอยบอกว่าเออไปทำนู่นสิไปทำนี่สิไปทำนี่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  มัน ทำให้ผมเป็นผมในทุกวันนี้ครับ Love you นะจ๊ะ ได้ยินไหมเนี่ยอยู่กันไหมเนี่ยหรือไปห้องน้ำไปห้องน้ำตอนนี้ไม่ได้นะอุตส่าห์พูดแล้วนะ I love you นะ เออโอเค <laughs> ต้องขอบ ขอบคุณเยอะแยะไปหมดเลยแต่ขอบคุณเพื่อนทุกคนครับ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่มาเป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้มาเป็นเพื่อนด้วยกันมาเป็น partner ในการทำงานด้วยกันมาเป็น สีสันให้กับช่วงชีวิตหนึ่งที่เราอยู่ด้วยกันมา สองสามปีเลย ขอบคุณที่พยายามขอบคุณที่ทนขอบคุณที่ อยู่ด้วยกันมาตลอด กูรักมึงนะ
รักเหมือนกันครับ What's up bro?
Yeah, what's up bro?
แพลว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 
แพลวแพลวโอ้ย ขอหล่อๆหน่อยได้ไหม แล้วก็ ขอบคุณทุกคนครับ ขาดไม่ได้จริงๆครับ จริงๆผมไม่เคยคิดนะว่าผมต้องมาพูดคำนี้ผมเห็นหลายคนพูดมากเลยว่าจริงๆถ้าไม่มีทุกคน คอยรักคอย support คอยให้กำลังใจพวกเรา ทั้งเก้าคน ก็จะไม่มีพวกเราอยู่ในคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนี้วันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ แต่ก่อนจะจากไปจะมีอะไร
โอเค
ลืมสคริปต์มา
ลืมสคริปต์ของขอโทษลืมสคริปต์ อ่ะก่อนจะจากไปขอเก็บภาพความทรงจำของทุกคนไว้ได้ไหมครับ